สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆเนาะจ้าเนาะ มาเด้อจ้า มากินข้าวกับผัดกะเพราจ้าพี่น้อง ผัดกะเพรากล่องหนึ่งจ้า แล้วก็น้ำพะโล้หมู โอ้ น้ำพะโล้เป็ดแต่เมื่อคืนนี่แหละจ้า มาเด้อจ้า ผัดกะเพราบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าเนาะพี่น้อง มา มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน ผัดกะเพรากล่องหนึ่งจ้า ข้าวเที่ยง โอ้ พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ยายต่อมว่าสิไลฟ์สดตามที่เว้า บ่าย 2 โมงก็บ่ได้ไลฟ์จ้า ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า ที่ผิดพลาดนัดหมายจ้า <laughs> คือว่าน่ะเนาะค่ะพี่น้อง มันก็จั่งซี้แหละ คันพลาดมาแล้วก็ตาอยากอายเพื่อนๆ ได้ก็ยายต่อมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ว่าสิไลฟ์บ่าย 2 โมงก็บ่ได้ตามเป้าดอกจ้า ก็มีช้าแหน่จักหน่อย ทั้งยากหลานเนาะ คันหลานบ่ได้นอน ยายต่อมก็บ่ได้ไลฟ์ ก็สิเฮ็ดไปจั่งซี้แหละจ้าพี่น้อง มีเพื่อนเข้ามาทักทายมาคุยก็ดีใจหลาย ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ทุกท่านทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาให้กำลังใจยายต่อม ขอขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ฮั่งให้มี ขอให้มีอยากมีกิน ขอให้มีเหลือกินเหลือใช้ ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ มาจ้า มากินข้าวต่อจ้า ยายต่อมก็สิเฮ็ดไปตามประสีประสายายต่อมนั่นล่ะจ้า ทั้งเลี้ยงหลานนำพี่น้อง ก็บ่ได้ตั้งใจเฮาเนาะ เว้ากับเพื่อนๆ แล้วก็มีการผิดนัด ว่ามันเจ้าของว่างตลอด มันบ่แม่น มันก็ต้องเบิ่งหลานให้ลูกนำ เขาไปทำงาน พ่อเขาก็ไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นล่ะ อยู่บ้านเฮา แม่นก็เฮ็ดงานอยู่นำยายนี่แหละ ก็ต้องเลี้ยงต้องเบิ่งซอยลูกซอยเต้าเนาะ บ่เบิ่งให้เขาก็บ่มีผู้เบิ่ง เขาก็เฮ็ดการเฮ็ดงาน พ่อเขาก็ไปละอยู่บ้านเฮาพุ้นละ ทางชุมแพพุ้นละ เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ทางพุ้นละ พ่อก็ได้ ลูกเขยก็ได้ ยายต่อมก็เบิ่งซอยลูก เบิ่งหลานซอยลูกสาว ฉันก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน บ่ได้ค่านมค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าแพมเพิร์สมื้อนี้โอ้ย ต้องได้ซื้อแพมเพิร์ส บ่คือคนสมัยตะกี้เด้เนาะ ทั้งกินทั้งเว้าทั้งคุยแหละพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ฮับ นั่งลง นั่งลงลูก มีแมวตัวใหม่มา ชื่อน้องฮับ ฮับ มันกวนยาย ยายกินข้าวจ้าพี่น้อง ราคาอันก็บ่กินโดนหรอกค่ะพี่น้อง ไปกินหลังกล้อง พอได้หายคิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆ จ้า ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ยายต่อมก็จะกินหลังกล้องจ้า ข้าวผัดกะเพรา นี่ก็พะโล้หมู พะโล้เป็ดแต่เมื่อคืนนี่แหละ <laughs> บ๊ายบายจ้า